อ๋อ ว้าว Beef or
I think it's beef.
เหรอ ว้าว
Yeah, it's beef.
อาหารเช้าของเขานะคะ
Chocolate here.
นี่มีไข่ลวกด้วย
Ah,
But not sure what still have. อ่าตะกร้าไข่ เอามาลวกเองนะคะ You want? I do for you.
I don't know how many minutes this is.
นี่อ่า this
Oh,
yeah
okay.
yes
Yeah, do that.
It fifty or sixty? How many?
Three, two.
Have water? Oh, a lot. Yeah. Oh, you like this? This your food?
Birchermüesli.
<laughs> Yes, yes, very nice.
Yeah.
And need little bit
Salad.
small cup. Mm-hmm. Need cheese, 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 a lot. Salmon. Um, โอ้ put a lot. เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะของผลไม้แยกเลย Later food. โอ้นี่นะคะ ขนมปังของเขานะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มนะคะ มีน้ำส้มนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็ แอปเปิลนะคะ apple juice ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ ก็เป็นอาหารของเขาเนาะนี่ค่ะของป้าเปซี่ก็เห็นเมื่อกี้เนาะที่ไปตักกันมานะคะ แม่ลุงคิดก็ไป go where massage
Massage, but you just go booking.
ไป booking massage นะคะ booking massage เพราะว่าเมื่อคืนได้ souvenir เอ้ยไม่ใช่ souvenir ของขวัญ
A present.
อ่าฮะ present ไปนะคะเมื่อคืน ลูกชายก็จัดให้ทั้งสองคนค่ะ ก็คือเขาหารเขาหารกันนะคะ หารกันคนละครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเอ่อเหมือนซื้ออ่าทัวร์ทัวร์ให้พ่อปู่กับแม่ย่าไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ ในสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้หรือว่าในยุโรปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ พอดีเมื่อคืนนี้ตอนที่นั่งกินก่อนมากินอาหารเย็นนะคะ มันเขาเปิดเพลงดัง กลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลยไม่ได้อ่าไม่ได้ถ่ายนานค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายนานเกินไปนะคะ ก็ ก็นั่งคุยกันอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกัน เพราะว่าลุงคิดก็จะทำเป็นอัลบั้มอะค่ะ นอกเหนือจากที่ป้าเบซี่ทำคลิปเนาะ ก็ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำเป็นอัลบั้ม แล้วก็วันนี้หลังจากที่เห็นไหมคะคลิปคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ป้าเบซี่ให้ดูวิว ตอนนี้คือทั้งฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็แบบว่าหมอกเต็มเลยนะคะ หมอกแบบเต็มมากๆเลย วันนี้ก็ตอนนี้ฝนก็หยุดละ แต่เมื่อกี้ก่อนมาเนี่ย เราก็ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไป swimming pool
Relax day.
เออ relax day นะคะ
Yeah.
แล้วก็ก่อนอ่าก่อนจะมากินอาหารเช้านะแต่พ่อแม่แล้วก็น้องชายคิดก็กินมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มีเด็กเนาะป้าเปซี่กับลุงคิดก็เลยอ่าป้าอยากไปดูที่อ่าอะไรนะที่ว่ายอ่าสระว่ายน้ำเขาหูใหญ่มากค่ะเขามีระบบน้ำแบบว่าทั้งระบบน้ำวนเหมือนแม่น้ำนะคะ ให้เราลอยไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนจากุซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีซาวน่า มีซาวน่า มียิม มีอ่าจากุซี่ข้างนอกเนาะที่เราอ่าเห็นไปก่อนหน้านั้นนะคะ คลิปที่ที่แฟนทางบ้านติดตามมาตลอดค่ะจะรู้เพราะว่าป้าเปซี่เป็น step step อยู่แล้วนะคะ ก็คือแฟนทางบ้านจะไม่งงเลย เพราะว่ามัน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 เป็น step ของมันอยู่แล้วนะคะ นี่ก็จะกินอาหารเช้า กินอาหารเช้าแล้วก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะได้ออกไปแต่แต่ยุงฟาววันนี้ไม่ได้ไปนะคะ ไปก็ไม่เห็นอะไรค่ะ หมอกมันเยอะ The fog a lot หมอกเยอะ
Mm-hmm. Can't see anything. No view, no nothing.
อืม
Mm.
ขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรค่ะคุณคิดบอก Have หมู่บ้าน only this Wengen or have more?
I think there there are many small mubans around here.
อืม
Yeah.
พี่บอกกับรอบเนี้ย มีหมู่บ้านเยอะนะคะ
Mm-hmm. If you take the train and you drive a little bit, uh,
อื ม
yeah, Muban.
เพราะว่ามันมีรถไฟวิ่งตลอดเลยค่ะ รถไฟนั่นแหละ คันเหลืองๆนั่นแหละค่ะ วิ่งตลอดเลย
We can go survey the Muban a little bit in Wengen.
อือฮึ ถ้าฝนหยุดดีๆก่อนนะคะ แล้วเราจะเดิน เดินเที่ยวในหมู่บ้านเวนเกนดูนะคะเพราะวันนี้เราไม่ได้ขึ้นยุงฟาวอยู่แล้ว
Mm-hmm.
เรามีเวลา แต่ปัญหาคือฝนตก ห้องซาวน่าเขาแบบว่า อื้อหือ มีแบบว่า มีหลายนั่นเลยนะคะ แบบว่า แบบอบเสร็จก็ลงสระได้เลยกับอบเสร็จแช่น้ำเย็นแบบน้ำเย็นมากๆอะค่ะ ป้าพิซี่ดีหน่อยค่ะ เคยไปเนโกะเนาะ ก็เลย ทำให้เออ
Ice water.
ก็เลยทำให้ป้าพิซี่ได้ได้เรียนรู้จากเนโกะ
Three minutes you stay inside.
อืม
In the ice water, okay? Later you never never sick anymore.
มันคล้ายๆ โรงแรมเนโกะ
Never sick anymore.
คนเยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่แบบต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่รู้ประเทศไหนบ้างเข้ามาเที่ยวกันนะคะ อืม เมื่อกี้ตอนที่ป้าเพซี่อ่ะ จะเดินมาที่โต๊ะอะค่ะ ผู้หญิงเขาเข้ามาทักป้าเพซี่ เป็นคนเอเชียนี่แหละค่ะ เข้ามาถามป้าเพซี่ว่าใช่ฟิลิปปินส์ไหม ป้าเพซี่บอกว่าไม่ใช่ เขาเขาเหมือนคนเป็นฟิลิปปินส์แต่อายุเยอะแล้วแหละ น่าจะหกสิบกว่า น่าจะอายุหกสิบกว่าได้ เขาบอก อ้าเหรอ เขาก็บอก nice to see you อะไรเงี้ย ถามเขาเขาก็ใช่ค่ะ เขาก็เป็นคนฟิลิปปินส์ อุ้ยเบคอนเขาแบบเยอะมากเนาะ อุ้ยโรงแรมนี้ดีค่ะ ดีแบบว่าดีกว่า ดีกว่าที่ First Hotel เนาะ This Hotel very good ดีกว่าเยอะเลยค่ะ ใหญ่กว่าเยอะ มีหมากรุกอ่ะ The Jazz Big Jazz
Mm-hmm. Can play.
อือหือเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายๆถ้าฝนหยุดนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายเล่นเล่นแจ๊สกับลุงคิด
Mm-hmm.
เล่นหมากรุกกับลุง คิด
If you want.
อือหือ Why not อาหารเย็นวันนี้เขาบอกเอ่อที่ใครได้บุ๊กไว้นะคะ ก็มีเป็ดใช่ไหม
Money me pet.
วันนี้มีเป็ดนะคะ อาหารเย็น เป็ดกับกับปลา ปลาแบบที่ป้าเปซี่กินไปเมื่อคืน
Mm-hmm.
แต่เมื่อคืนเขาเสิร์ฟพร้อม rice
Mm-hmm.
rice แล้วก็วันนี้
เชิญนั่ง
Könnte man zu lange
อ้อ
เชิญนั่งมาม่า
Kaffee.
แม่มา
Du, jetzt habe ich,
แม่ไป booking มา <laughs>
jetzt habe ich gerade etwas ganz Spannendes gehört, was für Sie
อืม
ist Alpabzug.
Oh, Abzug.
Am halb elf kommen die geschmückten Kühe oben runter.
Nein, so geil. Wo denn?
Ja, das habe ich jetzt gerade gehört an der Rezeption.
Wo? Da im Dorf, oder wo?
Also einerseits dort, wo wir gestern im Coop gsi sind, sieht man es gut, oder auf dem Dorfplatz vorne, da
Ja, ja. Ach, so geil. Okay.
halb elf, halb Viertel vor elf.
Super. Super, ah, ist gut, dann gehen wir schauen.
Gehst du schauen mit ihr, das ist für sie,
Ja, ja, sicher, ja. Im Golf vorne und beim. Ja, ja, das ist super.
ja. Oder eben beim Dorfplatz, weißt du, wo wir gestern,
Mhm.
wo wir raus sind und sind wir doch vorgelaufen.
Mhm.
Da hat es doch so einen Platz gehabt dort, hast du dich nicht geachtet, das war halt dunkel gewesen.
Nein, gehen die nicht dann?
Ja, mal, vielleicht komme ich, mal, mal, komme auch.
Okay. Ja, super.
Ich sag's den Kindern noch.
Mhm.
Hä?
Ja, klar, komm, das können wir schauen. Das ist super.
Enjoy. Ah, it's, it's beautiful, the breakfast.
Yeah, thank you, mommy.
Mhm.
Ja, ja,
Yeah, very beautiful, yes.
ja, ja.
Mhm.
Das ist wirklich vielseitig,
A lot, very,
Mhm.
very nice.
ja? Mit Früchten und allem Möglichen.
Ja, gut. Mhm.
Hä?
Tipptopp, was ist jetzt für Zeit?
Jetzt ist Viertel vor
Ah, ah ja, ja.
zehn vor.
Haben wir ja eine Stunde Zeit, das ist gut. Super.
Ja, aber gehen nicht spät, he? Dass sie auch vielleicht ein bisschen vorne kann se- stehen und etwas sehen.
Mhm. Mhm. Ja, okay.
Weil es kommen dann eben um zwölf Uhr schon einmal, kommen die Mu- Mutterkühe oben runter mit den Kälbern,
Mhm.
aber die sind dann nicht geschmückt.
Mhm, okay.
Jetzt kommen die geschmückten Kühe zuerst.
Wow, super.
Und natürlich die, äh, die Hirten, also die Älpler und so natürlich auch.
Ja. Mhm. Mhm. Ja, genial. Das ist ja super. Hey, da haben wir ja einen super Tag.
Ich habe es jetzt gerade mit einem Ohr habe ich es gehört, als ich da den
Ja. Ah.
Termin gebucht habe, hat sie es auf Englisch einem nebendran, der sich erkundigt hat.
Ja. Ja.
Und dann habe ich aber nicht gewusst, ist es heute oder morgen.
Mhm. Aha.
Normalerweise sind die Alpabzüge eigentlich am Samstag, aber ist ja gleich. Ah, ihr seid da am Filmen, sorry, habe ich nicht gesehen.
Ja, am Filmen.
Und ähm, dann habe ich sie jetzt extra nochmal gefragt.
Super. Genial.
Hä?
Ja, danke, danke für den Tipp. Das ist super.
Ja, ist schon gut.
Mhm.
Weil das ist natürlich etwas, was sie sonst...
Ja, das ist genial. Das siehst du natürlich nie, das habe ich auch nie gesehen.
Was jetzt noch der Silvia sagen und dahin.
Super. Mhm.
Hä?
Okay.
Gut.
Gut.
Aber es hat mir zu viele Leute noch für einen Kaffee angestellt. Gut, bis nachher.
อุ้ยนี่นะคะอุ้ยเป็นความโชคดีของแฟนทางบ้านกับป้า Petssy มากๆเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นไหมคะที่แม่ลุงคิดมาคุยด้วยนะคะ เขาบอกว่าเราโชคดีมากๆนะคะ เราโชคดีมากๆ คืออากาศไม่ดีก็จริงค่ะ แต่กลับเป็นความโชคดีของเราค่ะ เพราะว่าที่เวนเก้นวันนี้นะคะ หรือว่าที่โซนนี้วันนี้นะคะ วัว วัวเขาจะขึ้นไปเดือนเมษาพฤษภาเขาจะเอาวัวขึ้นไปข้างบนค่ะ บนเขาที่ไหนไม่รู้ค่ะ ให้ไปกินหญ้า และวันนี้ค่ะ วันนี้ในทุกปีค่ะ บางเขาไม่รู้นะวันไหนนะ แต่เขาจะมาเลือก แต่เผอิญวันนี้เป็นวันที่เขาจะปล่อยวัวลงมาอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า แม่บอกว่าให้รีบกินเดี๋ยวเราจะออกไปดูวัวลงมาจากตอนแรกวัวจะตัวเล็กๆนะคะ ก่อนขึ้นไปใช่ไหม จะไม่ <laughs> จะผอม
No, the babies, the babies and the and the and the mothers, they come later, but they not have the decoration.
<laughs> อ
They not have the nice bell.
ืม
The, no, first the big the big door they come down first.
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะคุณคิดบอกว่าวัวเขาจะแต่งวัวแบบมีระคงระฆังนะคะ ซึ่งเราเคยเห็นแต่ในทีวีหรือว่ารูปภาพนะ
Mm-hmm.
แต่วันนี้ป้า Petssy กับแฟนทางบ้านจะเห็นแบบ โอ้โห เห็นแบบ real เลยนะคะ เห็นแบบ real เลยโอ้โหดีใจค่ะ
Mm-hmm.
เดี๋ยวก็ฝากคลิปนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องรีบกินค่ะ
Mm-hmm.
เพราะว่า เมื่อกี้
Looking forward.
ใช่ค่ะลุงคิด you see before
No, never.
ลุงคิดก็ไม่ เคยเห็นค่ะคิดดูค่ะ
No, never watch. Never.
เพราะลุงคิดเขาอยู่ในซูริกนะคะเขาไม่ เคยเขาเคยเห็นแต่ในทีวีค่ะ
Only in T V. Hmm.
เห็นไหมคะ เพราะอ่าพวกวัวนี่เขาต้องอยู่ตามอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ตามเขา only people mountain จะ see that อยู่ตามเขาลุงคิดก็ไม่เคยเห็นมาก่อน มาม่า you too
No.
แม่แม่ไม่รู้ค่ะ แต่เพราะเขาอยู่ในตัวซูริกในตัวเมืองค่ะเขาก็เลยไม่เคยเห็นแบบจริง ๆ เคยเห็นแต่ในทีวี แต่วันนี้พวกเราจะเห็นแบบ real time
Mm-hmm.
ขอกินข้าวก่อนนะคะป้า Petssy จะได้ไปถ่ายให้ดูเนาะ